สวัสดีครับทุกคนพบกันเช่นเคยนะครับกับร้าน Outdoor รังสิตตอนนี้เราอยู่ที่ไบเทคบางนาในงานบ้านและสวนแฟร์ Mid Year 2022 วันนี้ผมรับหน้าที่พาทุกคนไปเยี่ยมชมบูธกิจกรรมของ Thailand Outdoor เดี๋ยวตามผมเข้าไปดูเลยครับว่างานนี้เขาจะมีสินค้าอะไรมาวางจำหน่ายกันบ้างครับ ในส่วนแรกจะเป็นลานกางเต็นท์นะครับ ปีนี้ Thailand Outdoor เขากางเต็นท์ให้ลูกค้าได้ชมกันหลากหลายเลยทีเดียวครับ มีตั้งแต่เต็นท์เดินป่า เต็นท์สำหรับ 2-3 คน เต็นท์มหาชนอย่าง Coleman Crossdome 270 และเต็นท์ครอบครัวขนาดใหญ่ของแบรนด์พี่หมีอย่าง Nordic Midgard และยังมีเต็นท์ที่เข้าใหม่ New 2022 อย่าง Coleman Dark Room 3025 กางให้ลูกค้าได้เข้าไปสัมผัส เข้าไปทดลองนอนกันอย่างเต็มที่ บอกเลยว่าถ้ามาตรงนี้แล้วตัดสินใจง่ายขึ้นมากเลยทีเดียวครับ นอกจากนั้นยังมีชุดโต๊ะเก้าอี้ ชุดประกอบอาหาร ให้ลูกค้าได้ทดลองใช้งาน ก่อนตัดสินใจซื้อกลับบ้านกันอีกด้วยครับ ต่อมาจะเป็นโซนตะเกียงและเตาประกอบอาหารนะครับ มีทั้งเตาแก๊สและเตาน้ำมัน หลากหลายแบบให้ลูกค้าได้เลือกสรรตามการใช้งานกันเลย ตะเกียงก็เช่นกันครับ มีทั้งตะเกียงแก๊สและตะเกียงน้ำมัน รวมไปถึงตะเกียง LED รูปทรงตะเกียงน้ำมันอีกด้วย ส่วนด้านนี้จะเป็นโซนมีดพกสำหรับเดินป่าและ multi-tool มีเจ้า multi-tool ชิ้นเดียวสารพัดประโยชน์จริงๆครับ สายเดินป่าต้องพกติดตัวไว้ตลอด ขาดไม่ได้เลยทีเดียวครับ ถุงนอนและแผ่นรองนอนเขาก็มีให้เลือกหลากหลายรุ่นเลยนะครับ ผมอดใจไม่ไหวเมื่อกี้เลยแอบอู้ไปแล้วนิดนึงครับ ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับสายแคมปิ้งอย่างเรา ก็คือรถเข็นนั่นเองครับ กระติกเก็บความเย็น เขาก็ขนมาให้เลือกแบบจุใจกันเลยทีเดียวครับ โซนเก้าอี้ก็ไม่น้อยหน้านะครับ มีหลากหลายแบรนด์ หลากหลายฟังก์ชันการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการปรับเอน การพับเก็บ มีตั้งแต่ตัวที่มีน้ำหนักมาก ไปจนถึงตัวที่มีน้ำหนักเบาที่สุด ให้ลูกค้าได้ทดลองนั่งก่อนตัดสินใจซื้ออีกด้วยครับ ดูสิครับ เรียงกันยาวหลายเมตรเลยทีเดียว ผมนี่อยากลองนั่งทุกตัวเลยครับ ถ้าคุณเป็นสายเดินป่า พลาดโซนนี้ไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะเขารวบรวมอุปกรณ์ที่จำเป็นในการดำรงชีวิตในป่า มาให้ครบจบในที่นี่ที่เดียวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเตาสนามหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์ เป้เดินป่า ทั้งของคุณผู้หญิงและของคุณผู้ชาย ไม้เท้าเดินป่า เปลและอุปกรณ์ให้ความสว่างแบบพกพา ก็ขนมาแบบจุกๆกันเลยทีเดียวครับ สายเดินป่าหลงเข้ามาโซนนี้ รับรองว่ากระเป๋าแบนกลับบ้านกันเลยทีเดียวครับ อีกทั้งยังมีตะเกียง LED และตะเกียงเปลวเทียนน่ารักน่ารัก ชุดหม้อ ชุดเครื่องครัว และอุปกรณ์ประกอบอาหาร มาที่นี่ที่เดียวครบเลยครับ ถ้าผมพาเดินไม่ทั่วต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าปีนี้ Thailand Outdoor เขาจัดใหญ่จัดเต็มจริงๆครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน บูธกิจกรรมของ Thailand Outdoor ในงานบ้านและสวนแฟร์ Mid Year 2022 ปีนี้เขาขนสินค้าหลากหลายมาให้ลูกค้าสายแคมปิ้งและสายเดินป่าได้เลือกชมได้อย่างจุใจเลยทีเดียวครับ ถ้ามางานนี้แล้วไม่มีของติดไม้ติดมือกลับไป ถือว่ามาไม่ถึงนะครับ งานนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 5 ถึง 14 สิงหาคม 2565 ส่วนใครที่พลาดงานนี้ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะร้าน Outdoor รังสิตของเราได้สต็อกของแน่นๆไว้ต้อนรับลูกค้าที่น่ารักเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สามารถเข้ามาชมสินค้าได้ที่ร้าน หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในทุกช่องทางการติดต่อท้ายคลิปนี้ครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ